ปากกาขึ้นมาจำบันทึกคำจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คนสอบหักบ่ผ่านลายมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอกช้ำมา อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่งตัวหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นข้อความลายหน้า หากพอมีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน ถือเป็นการส่ง ท้าย อวยพรอายให้อยู่ดียัง
โอ้สุดยอดมากครับ เดี๋ยวมาทำความ <laughs> ตกใจหมดเลย มาถึงแล้วครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
คิดฮอดเนาะหลายเดือนแล้ว
คิดฮอด คิดฮอดคิดฮอดหลาย
เราอยู่กันที่ไหนเนาะ
ตอนนี้อยู่โคราชครับ วัดสว่างอารมณ์ครับ
ตำบล
โคกสูงอำเภอเมืองโคราช
ครับผมอ่ะวันนี้บองดำมีโอกาสได้มาเยี่ยมมาเยือน
ครับ โอ้ ครับ
พี่น้องเครื่องเสียงทางจังหวัด
รอนานมาก โคราช
โคราชครับ
ครับ
แต่อาจารย์ปกติอาจารย์อยู่กรุงเทพเนาะ
อยู่กรุงเทพครับ อยู่
อยู่ที่มีนบุรี
มีนบุรี
คือผมกับอาจารย์ได้คุยกันหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาพบมาเจอกันสักที
ครับ
คลิปนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนทีมงานเครื่องเสียงฝั่งโคราชอีกรอบหนึ่ง ผมมาครับพี่น้องครับโอ้โห เล่นกันบนหลังรถอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห ถ้าใครจะทำตามต้องไปออกรถอีกคันหนึ่งนะครับ
<laughs> ไม่ลูกน้องน้อยฮะผมไม่ค่อยมีลูกน้อง
โอ้สุดยอดอ่ะสวัสดีอาจารย์ด้วยครับผมทีมงานครับอาจารย์
พี่ขวัญพี่ขวัญ
ขวัญนะครับจาก
อาจารย์ขวัญ KTT Pro
KTT Pro
ครับผม
อาจารย์ทำอะไรครับอาจารย์ส่วนมาก
รับซ่อมพวกระบบแสงเสียงเราเลยฮะ
เป็นระบบดิจิตอลใช่ไหมครับอาจารย์
ทั้งหมดเลยครับทั้งระบบ
ทั้งหมดเลย โอ้ถ้าใครที่อุปกรณ์เสีย
ติดต่อได้เลย
ติดต่อกับอาจารย์เลย
ครับผม
ได้ครับ
อาจารย์พอจะมีเบอร์โทรให้ FC ได้ติดต่อไหม
085
ครับผม
499
ครับ
0923ครับ
ครับผม KTT Pro ครับผมอาจารย์ขวัญนะครับมี Facebook ไหมอาจารย์
ครับผม ครับผม มีครับ
Facebook
KTT Pro เลยครับแล้วก็ Soundlight
อ๋อ KTT Pro แล้วสาวไลท์อ่ะผมขึ้นให้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงเสีย ติดต่ออาจารย์โดยตรงได้
ได้ครับ
อาจารย์รับซ่อมทั่วประเทศเนาะ
อะลงอะไหล่มีขาย ใช่รับซ่อมทั่วไทยครับ
ทั่วไทยเลยเนาะอาจารย์
ต่างประเทศก็มีเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
โอ้โหสุดยอด สุดยอดมากครับโอ้ขอบคุณอาจารย์มากครับวันนี้มีบุญมากที่ได้มาเจอครับผม
ครับผม ครับผมครับ ครับผม
อ่ะมาเจออาจารย์นี้ลงงานกฐินถูกไหม
โรงงานกฐินใช่ครับ
อาจารย์ โอ้โหเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นยังไงอะครับ
เริ่มต้นยังไงก็ได้ครับ
ดู
เริ่มจาก mix ก็ได้ครับ
เริ่มจะ mix เนาะอาจารย์
อ่าฮะ
อ่ะอาจารย์ลุยเลย
mix ก็ตอนนี้เราใช้ Allen & Heath SQ5 นะฮะ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็ใส่ plug-in อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับ
ฮะ นะฮะ
แล้วตัวต่อไปล่ะครับอาจารย์
ออกมาก็เป็น processor เมื่อกี้เราลอง2ตัวนะครับ processor นะฮะอันนี้ Simnet นะฮะ
ตัว SimNet ครับครับผม
Simnic Cymatic ฮะ อันนี้8 in 8 out
8 in 8 out
ฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Audia
Audia ตัว
ตัวนี้จะ 16 in 8 out
16 in 8 out
ครับผมตัวนั้นจะเป็นFIR
ตัวนี้ FIR เนาะ
ครับผมตัวนี้จะเป็น IIR
อ๋อตัวนั้น IIR
ครับผมอันนี้เราจะเอาไว้
ของอาจารย์
สำรอง
สำรอง
ครับผมแล้วก็จะมี mix อีกตัวนึงก็คือ Midas
ครับผม
MR18
ครับ
นะฮะอันนี้ก็สำรองเหมือนกัน
แต่ว่าอาจารย์ประสิทธิ์มาหาเมื่อเช้าแน่นอน
มาแล้วมาช้ามานั่งรอบองดำอยู่
ผมมาไม่ทันนะครับไม่ลอยแล้วครับอาจารย์
ครับผม ไมลอยก็ใช้ของ Shure ครับ Shure 12 12D นะฮะแล้วก็ UR4D
ครับผม
ครับผมฮะ
นี่อุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
จริงๆ ครับผม
อาจารย์เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูตู้ลำโพง
ครับ
ความเป็นมาที่อาจารย์เล่นเครื่องเสียงเล่นมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ถามว่าตอนเป็นเด็กนะฮะตอนนี้อายุก็เพิ่งจะเป็นหนุ่มนะฮะอายุ55
ครับผม <laughs>
<laughs> เพิ่งจะเป็นหนุ่ม
ครับ
ครับผมก็ตั้งแต่12ขวบนะฮะ12 ขวบจนถึงประมาณ20 นะฮะอันนั้นก็คือเล่นตั้งแต่ตู้ยืนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตู้ยืนที่แบบเป็นใบเล็กๆไม่ใช่แบบเป็นตู้กับข้าวนะ
ครับ
จะเป็นตู้ยาวๆตู้หนึ่งจะไปใส่ดอก12นิ้ว
ครับ
นะฮะ ตู้หนึ่งก็จะมี6ดอก5ดอกอะไรเงี้ยนะฮะนั่นนะรุ่นแรกๆเลย
ครับ อันนั้นคือตู้ยืนรุ่นแรกเลย
ใช่ครับแล้วก็ฮอนก็จะเป็นฮอนปีนต้นมะขามนะฮะ
ครับผม
แล้วก็จะมีขยายตัวหนึ่งเป็นขยายหลอดนะฮะยี่ห้ออะไรนะมิวสิก
ครับ ครับ ครับ
รอยัลอะไรพวกเนี้ยนะฮะที่เล่นๆแล้วก็ผมไปเรียนมหาลัยแล้วก็เลิกนะฮะก็จบมาก็ไปทำงานประมาณ30ปี
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็กลับมาเล่นใหม่เริ่มว่างฮะตอนนี้เริ่มเกษียณตัวเองก็จะเริ่มว่าง
อ๋อ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าตู้เดี๋ยวผมถามอย่างนี้อาจารย์แสดงว่าตู้ยืนเนี่ยมันมีเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2
ว่าง ใช่ครับอย่างของผู้ใหญ่ดอกเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน2แล้ว
ไอตู้ ครับ อ๋อ
เป็นเหมือนตู้กับข้าว
เขาเรียกตู้กับข้าว
ใช่ครับ
อันนั้นคือเวอร์ชัน2
เวอร์ชัน 2 ตู้เล็กๆตรงๆเลยเหมือนคอลัมน์เหมือนคอลัมน์ปัจจุบันเนี่ยแต่ว่ามันใหญ่กว่าสูงกว่า
แต่ถ้าเวอร์ชัน1คือมันจะเป็น ตรงเลย อ๋อมันเป็น
แล้วก็จะ ใช้ไม้อัด15 มิลแล้วก็ฝาข้างโฟเมก้าสีเขียวสีแดงเหมือนกัน
ครับ
ฮะ
อ่ะได้ความรู้ที่แรกผมคิดว่าตู้ยืนไหนตู้กับข้าวเนี่ยเลยเป็นเวอร์ชัน 1
ฮะ ครับผม เป็นเวอร์ชัน2แล้วครับ
อ๋อเวอร์ชัน2
ฮะฮะสมัยก่อนจะเป็นตู้ยาวๆ
ครับผม
ฮะ
อ่ะแล้วทีนี้ไปทำงานประมาณ30 ปี
ครับ
เริ่มเล่นคืนเล่นแบบไหนครับอาจารย์
ก็ซื้อมาเล่นงานบริษัทปีใหม่
อ๋อ
<laughs> ซื้อมาเสียงไม่ถูกใจ
เสียไม่ถูกใจ
ครับ ก็พัฒนามาเรื่อย
ครับ
นะฮะตั้งแต่ BV Turbo Order C
สายจุกมาก่อน
Tsunami Mr. Board อะไรเงี้ยใช่ใช่
สายจุกมาก่อนเลยใช่ไหม
ก็เสียงไม่ถูกใจ
ครับผม
ครับผมก็ เราได้ไปเจอทีมงานดีๆดังๆอะไรเนี่ยนะฮะเราก็
ครับ
พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เริ่มฟังเพลงที่มัน ดนตรีมีรายละเอียดมากขึ้น
ครับผม
นะฮะ แล้วก็พยายามสรรหาเสียงที่เราต้องการ
อ่า
จุดยืนของตัวเองอยู่ตรงไหน
ครับ
นะฮะ นั่นแหละฮะก็ได้มานี่แหละฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน3ที่ผมพัฒนาแล้ว
อันนี้เวอร์ชัน3ถือว่าจบเลยไหมอาจารย์หรือจะพัฒนาต่อไป
มัน ไม่จบหรอกฮะ
พัฒนาไปเรื่อย
เครื่องเสียงมันไม่จบหรอก
เอ้าไหนๆพูดถึงเวอร์ชัน3แล้วพาผมไปดูตู้หน่อยครับ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์นำพาไปดูตู้
ครับผม
ผมชอบไอเดียมากเลยอาจารย์เอาวางไว้บนหลังรถ
คือเรื่องของเรื่องก็คือคนเราน้อยนะฮะแล้วก็ผมก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยยกของหนักๆมันจะปวดหลังนะฮะ ฮะ ก็พอดีเรา มีงานมีอะไรก็มีรถอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลย อยู่ที่บริษัทเรามีโฟล์คลิฟต์ตักขึ้นได้แต่ว่าพอมาถึงหน้างานอ่ะมันเอาลงยาก
อ๋อ ครับ
นะฮะ
เราก็เลยเล่นแบบนี้ดีกว่า
แบบนี้เลยดีกว่า
อ่า
ลูกน้องเราสองคนก็ได้อะไรเงี้ย
อาจารย์ ครับผมอ่ะ
นะฮะ
แนะนำ
อันนี้ power
power เลยครับ
ฮะ ก็ปลั๊กไฟก็ธรรมดานะฮะ
ครับผม
นะฮะ power เราใช้ Pro Eurotech ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
นะฮะเบสก็ FP 14,000นะฮะ
ตัวนี้
เราเล่น4โอห์มนะครับ
อาจารย์เล่น4โอห์มใช่ไหม
ใช่ครับทั้งหมด4โอห์มหมดเลย
โอ้
นะฮะเสียงกลางแหลมก็4โอห์มเหมือนกัน
ครับ
อันนี้กลางแหลมเราใส่ช่องละดอก
อ๋อ
ช่องละใบ
ช่องระบายเลยนะ
ครับผม
เสียงอาจารย์3ทางหรือ2ทางครับ
ตู้เป็น3ทางแต่ว่ามันออกจากนี้ไปปุ๊บจะไปแยกที่
3ทาง
network ในตู้
อ๋อครับ
แล้วก็ปล่อยสัญญาณจากนู่นมาก็มีเบสกับกลางแหลม
ครับ
ทีนี้กลางแหลมมันก็จะไปแยกในตู้
อ๋อ
นะฮะ
โอเคครับผม
ครับผม
โอ้ ก็ เหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกันสองข้าง
สองข้างทำไมอาจารย์ถึงใช้
ครับผม
ชอบโปรยูโรเทคครับอาจารย์
ทำไมถึงชอบนะผมดูสเปคแล้วนะฮะจริงๆแล้วผมเลือก amp นะฮะเมื่อก่อนก็เล่น AB
ครับ
แล้วก็เล่น Class D Class D มันได้เสียงเบสที่ใหญ่
ครับ อืม
ดัง แต่มันไม่กระชับมันไม่นุ่มนวลไม่
ครับ
เสียงไม่ธรรมชาติอะฮะมันบวมๆนะฮะ
ครับ
มันดังแต่ว่ามันบวมๆมันไม่กระชับก็เลยไปเล่น Class TD TD แล้วก็มาดูว่ามันก็จะมีของอะไรบ้างของ VL
ครับ
นะฮะ VL มีของ APL มีของ อะไร Vortex
ครับ
14D อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ โอ้มีหลายดังๆหลายแล้วก็ มีแลบกรุ๊ปเพนมีแลบกรีน
ครับ
นะฮะ แต่ดูแล้วกำลังแล้วมันก็ต่างกันประมาณ 300-400 อะไรเงี้ย
อืม
ที่เล่นแล้วผมว่า ด้วยกำลังของเงินถ้าเราจะไปจ่าย 35,000 กับ 18,000 ไปปลายๆอะไรเงี้ยเราซื้อนี่ได้2แท่น
ครับ อ๋อ
ฮะแล้ว
เอาความคุ้มค่าเงิน
ถูกต้องฮะแล้วก็มันได้2แท่นปุ๊บแล้วก็เวลาเราเล่นเราก็ไม่ต้องอัดถึงขนาดคลิป
อ่าครับ
อัดอยู่ประมาณสัก0หรือว่าบวก3 dB
ครับ
นะฮะอันนี้แอมก็ยังทนอยู่ฮะใช้
ครับ
2-3 ปีก็ไม่เป็นไร
โอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์
ครับผมคือถ้าเราเล่น4โอห์มอ่ะไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่ครับ
ถ้าเล่น2โอห์มอ่ะถ้าเราเล่น2โอห์มปุ๊บเสียงมันจะไม่อิ่ม
ครับ
นะฮะบางคนอาจจะอิ่มแต่อิ่มของเขากับอิ่มของผมไม่เหมือนกันไง
อ่า
ผมว่า4โอห์มอ่ะเหมาะแล้ว
อ๋อ 4 โอห์ม
ดีที่สุดแล้วฮะ
สำหรับอาจารย์เนาะแต่ว่าบางคนก็แล้วแต่นะ
ครับผม แล้วแต่ครับผม
ความชอบของแต่ละคนครับ
ถูกครับถูก
ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ
ฮะ
อ่ะ
ก็สายของเราก็
ดูตู้ เอาดูสายก่อนดูสายก่อน ลืม
<laughs> สายเยอรมันครับ
ยี่ห้ออะไรอาจารย์
ของอเดลต้าฮะ
โอ้โห อันนี้สายเบสอันนี้สายเบสเหรอครับอาจารย์
4x4 เหมือนกันนะครับเบสกลางแหลมเหมือนกันหมดเลย
อ๋ออาจารย์ใช้เบอร์เดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ 4x4 square มิล
กี่เมตรครับอาจารย์เนี่ย
ผมซื้อมา100 เมตรอะผมตัด8เส้น
100 เมตรตัดได้8 เส้น
ใช่ครับ
โอ้ แจ๋วเลยครับพี่น้อง
เสียงมันจะสะอาดฮะเสียงมันสะอาดกว่ามันนวลกว่า
ตู้เบสตู้กลางแหลมนี่อาจารย์ก็ทำเองหมดเลย
สูตรผมหมดเลยครับ
เอ้าอาจารย์แนะนำเลย
อ่าฮะ เอาเบสฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
เอาเบสฝั่งไหนก็ได้ ครับ
อันนี้จะเป็น ของผมเรียก B2
B2
เรียกเต็มๆก็
ทำไม
SD 18 SD 218นะฮะ
SD 218
SD ก็คือผมชื่อชัยพลนามสกุลฉายดำรงผมก็เลยใช้
ครับ
SD
ครับ
นะฮะ SDR มันยาวไป
อ่า
เลยเหลือ SD
อ๋อ
นะฮะก็คือ2ดอก1ใบมี2ดอก
ครับผม
ดอก18นิ้วนะฮะใช้ดอก
ครับผม
SD
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือถ้าอย่างนี้ก็คือข้างละ 8นะฮะ
ครับผม
ส่วนเสียงกลางก็จะเป็นรุ่น
อ่ะ
SD 212
SD 212
SD 214ก็คือจะเป็นตู้3ทางมี
ครับผม
mid low แล้วก็ mid high แล้วก็ high
ครับ
นะฮะ mid low เราจะมี2ดอก
ครับ
นะฮะดอก10นิ้ว แล้วก็ mid high 1ดอก
อ่า
นะฮะแล้วก็ high 2ดอก
โอ้
นะครับใบหนึ่งใบจะมี5ดอก
หนึ่งใบมี5 ดอก
ครับผม
โอ้
ฮะ แต่ว่าขนาดเล็กมันจะเท่ากับ ตู้12 1ใบ
ใช่ครับ
ไซส์มันไซส์เดียวกันแต่ว่าผมอัดเข้าไปเยอะ
โอ้อาจารย์อัดได้ยังไงนี่
<laughs> หนักครับหนักใบหนึ่งไม่เบานะครับ
แล้วอาจารย์อัดไปได้ยังไง
ครับผม
โอ้ใบหนึ่ง5 ดอกนะครับ โอ้สุดยอดครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเรา8โอห์มกับ8โอห์มมาขนานกันมันก็จะเหลือ4โอห์ม
อ่า
นะฮะก็เลยจะเป็นตอนนี้เราก็เลยขับ channel ละดอกละดอกละดอก นะฮะ
โอ้ channel ละดอกเนาะอาจารย์
ครับครับ
ว่า channel ละใบเขาเรียกว่า channel ละใบอะไรประมาณ
channel ละใบอันนี้เบสก็เหมือนกันก็ channel ละใบเหมือนกัน
ครับ เจ๋วเลยครับ
ง่ายครับ
อาจารย์ทำขายไหม
ไหนครับทำขายครับทำขายครับ
ตู้เบสนี่ใบเท่าไหร่นี่
เบสใบตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ 15,900
พร้อมดอกใช่ไหม
พร้อมดอกครับ
พร้อมดอกอาจารย์ไม่ทำแค่ตู้อาจารย์คืออาจารย์คำนวณพร้อมดอกมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ผมไม่ขาย <laughs> ผมไม่ขายตู้เปล่า
อ่า
ครับเพราะว่ามันเวลาลูกค้าไปใช้ปุ๊บเนี่ย บางทีดอกมันไม่ match กับตู้
ครับ
เวลาที่เราทำตู้มาปุ๊บเราจะคำนวณปริมาตรดอก
ครับ
นะฮะระยะชักระยะอะไรความถี่ตอบสนองของดอกด้วย
ครับ
นะฮะ คือเราเลือกดอกมาแล้วแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีแล้ว เป็นดอกรุ่นเดียวกันอันนี้ทำให้
ครับ อ่า
นะฮะ
แต่ถ้าไม่ใช่ดอกรุ่นที่อาจารย์ใช้ก็
ไม่แนะ
ไม่ขาย
นำเพราะว่าปริมาตรไม่เท่ากัน
ไม่แนะนำ โอเคก็อาจารย์คำนวณอาจารย์เลือกดอกมาก่อนเนาะ
ฮะ ใช่ครับ
เลือกดอกเสร็จอาจารย์ถึงมาคำนวณตู้
ถึงทำตู้ ใช่ครับ
เดี๋ยวเลยครับ
ฮะ
เสียงกลางใบเท่าไหร่ครับอาจารย์
เสียงกลางใบละ 13,900 โปรโมชั่นตอนนี้นะฮะ
13,900
ครับผม
โอ้
ฮะก็จะมี mid low 2ดอกเป็นดอก KTH นะฮะ
ครับ
แล้วก็ mid high 1ดอก8นิ้วนะฮะอันนี้ของ NPE แล้วก็ดอก high 2ดอกเป็นของ NPE เหมือนกันคอม 50นะฮะแล้วก็
ครับครับ
network นะฮะ
อ่า
network ก็มี2ตัวอยู่ข้างในฮะ
ครับ
นะฮะชุดหนึ่งจะ mid high กับ high อีกชุดหนึ่งเป็น mid low
โอ้เจ๋วเลยอยากฟังเสียงแล้วนะงั้น
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงกันว่าคุณภาพเป็นยังไง
แต่ ตู้กลางนี้เราไม่ขายตู้เปล่านะครับเพราะลูกค้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะ match เขาเลยนะไปตัดความถี่ยาก
อ่า
ฮะ
ก็คือของอาจารย์เนี่ยจะขายพร้อมขายพร้อมเปิดเลย
ใช่ครับ
ไม่ขายตู้เปล่านะครับถ้าใครสนใจ
ครับ ครับ เสียงกลางนี่ มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรความรู้เฉพาะเขาเรียก know how
อ่า
นะฮะ know how อันนี้เราจะไม่ขายตู้เปล่า
ครับ
นะฮะ
อาจารย์เป็นคนโคราชไหม
คนโคราชเลยแล้ว
คนบ้านไหน
คนนี่เนี่ยคนก็นี่เนี่ย
คนกันนี่เลยอะโคกสูงเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าไป
ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
คนโคราชบ้านเอง
ครับผมก็ปีหนึ่งจะมาช่วยวัด2ที
อ๋อ
ครับ
ก็มาชุดนี้เลยมาอย่างนี้เลย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผมมีชุดใหม่มาก็เหมือนมาเปิดให้ชาวบ้านฟังอะไรเงี้ยนะฮะ
เดี๋ยวครับ
ครับ
ถ้าใครอยากฟังจริงๆก็ไปฟังที่มีนบุรีก็ไปฟังได้
มีนบุรีใช่ครับมีนบุรีจะมีสตูดิโออยู่
อาจารย์มีสตูดิโอให้ฟัง
ใช่ครับ
ก็ลองฟังถ้าใครชื่นชอบอยากฟังอยู่กรุงเทพเนาะ
ใช่ ใช่ครับไปลองอย่างเงี้ยอยากจะลอง DSP ตัวนี้ผมมีชุดของที่ยกแอมไปยกอะไรเนี่ยไปลองแล้วก็ไปทำ preset ได้
ครับ
นะฮะที่นู่น
ถ้าเขาจะไปที่นู่นเขาติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้าง
ก็ ทางเฟซก็ได้ฮะชื่อชัยพลเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ชัยพลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับชัยพลชาวนะฮะแล้วก็ SDR Music
SDR Music
นะฮะ
อันนี้ภาษาอังกฤษด้วยไหมจ๊ะ
SDR นี่ภาษาไทย
ภาษาไทย
ครับผม
เป็นเฟซเหมือนกัน
เป็นเฟซเหมือนกัน
แล้วก็เบอร์โทรนะครับอาจารย์
เบอร์โทร 065 698 9265
ใครที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมีนบุรีนะครับรามอินทรานะอยากไปฟังเสียงเครื่องเสียงของอาจารย์นะครับไปลอง sound ฟัง
ครับผม ครับ ครับ
sound สตูดิโอของอาจารย์ไปได้ติดต่ออาจารย์ได้
ครับผม ครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์วันนี้ขอ sound กลองสักหน่อยได้ไหม
เตากองใช่ไหมได้ครับ
ได้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้
ก็เอาอาจจะสั้นๆเพราะว่า <laughs> อยู่ในวัด
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเรามาฟัง sound กลอง นิดนึง เดี๋ยวเรามาฟัง sound เสียงกลองกับระบบเสียงของอาจารย์ชัยพลนะครับ ลูกเบสเนี่ยครับผมชอบมากเลยเนี่ย เอาพอหอมปากหอมคอครับในวัดด้วยเกรงใจพระหลวงพ่อท่านนะครับ
ขาดไม่ได้ครับ
<laughs> เอาสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ฝากติดต่องานอาจารย์ดนตรีรับ
ครับผมครับ ก็มีดนตรีวงสดนะฮะวง
ครับ
SD Band นะฮะ SD Band โคราชแล้วก็มีเป็น
ครับผม ครับ
sound คาราโอเกะ
ครับ
sound ดนตรีสด 24 ลายนะฮะเป็น multitrack
ครับผม
นะฮะก็ติดต่อได้นะครับแล้วก็คือปกติจะไม่ค่อยได้รับงานเครื่องไฟ
ครับ
นะฮะงานเครื่องไฟไม่รับเพราะว่า หนึ่งเราทำงานประจำ
ครับ
นะฮะก็อาจจะไม่สะดวกแต่ถ้าเกิดเราเป็นงานดนตรีเราก็มาเซตเสร็จปุ๊บเล่นเสร็จแล้วก็กลับไปทำงานได้นะฮะ
ติดต่ออาจารย์ได้ทาง
นะครับผม
Facebook
Facebook
ชยพล
ชัยพล
ซาว
ครับ
ถูกไหมอาจารย์
ชัยพลฉายดำรงฮะจะเป็นเฟซสีเหลืองๆนะฮะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้ก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็
นะฮะแล้วก็ SDR Music Live
ภาษาไทย
ภาษาไทย
แล้วก็เบอร์โทรครับอาจารย์อีกรอบนึง ครับผม ครับ
065-698-9265
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่
นะครับขอบคุณบองดำนะครับอุตส่าห์มาไกลมาก
อาจารย์มาถึงโคราชนะครับจริงๆต้องถ้าจะรีวิวเครื่องของอาจารย์ต้องไปกรุงเทพนะครับ
ครับผม ไม่มันจะมี detail เยอะฮะอย่างพวกสายพวกอะไรเงี้ยเราฮะ
เดี๋ยวผมลืมครับอาจารย์สายสัญญาณ
ครับ
อาจารย์ใช้ของอะไรครับซัมเมอร์ป่ะ
ซัมเมอร์ทั้งหมดครับ
โอ้
ซัมเมอร์ทั้งระบบ
ผมลืมบอกเลยครับนี่
ครับ
ดูครับ แจ๋วครับ อ่ะอาจารย์ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม
ครับลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดี FC ทุกคนครับผม
ครับอาจารย์ KTT Pro ด้วยครับอาจารย์
พี่ขวัญพี่ขวัญ
เอาติดฝากเบอร์ติดต่ออีกรอบหนึ่งครับผม ครับ ครับ
085-499-0923 ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ใครที่อุปกรณ์เครื่องเสียง
ครับ
มีปัญหาปรึกษา
ครับ
KTT Pro
ใช่ครับ
ครับผมอยู่โคราชเหมือนกันครับ
ยุคก็คนโคราชเหมือนกันบ่
โคราชครับ
โอ
โคราชครับ
เป็นญาติกันด้วย
้
เป็นญาติกันครับ
อ๋อโอเคครับผม
เป็นญาติกันด้วย
ครับผม
อันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ